บุ๋ม แนะข้อคิดให้เอ๋ชุติมาหลังโสด เรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับเอ๋ชุติมาที่เริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดนางงามเวทีแรกคือ นางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จากนั้นในปีเดียวกันเอ๋ได้ประกวดนางสาวไทยได้รับตำแหน่งชนะเลิศปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และยังเป็นตัวแทนสาวไทยประกวดนางงามจักรวาล หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่สิงคโปร์ หลังจากหมดตำแหน่งได้เริ่มแสดงละครเรื่องแผลเก่า รับบทเป็นเรียมทางช่องเจ็ดสี และมีผลงานละครมากมายหลายเรื่อง ทั้งจอเงินและจอแก้ว นอกจากนี้เอ๋ยังเคยมีผลงานอัลบั้มเพลงเป็นของตัวเองหนึ่งชุดในค่ายคีตาเรคคอร์ด ชื่อหัวงู และในละครบ้านนี้มีรัก แต่ทางด้านความรักของเอ๋ดูจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ เมื่อหลายคนต่างสงสัยว่าเธอเลิกกับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ฟลองสุภกิจแล้ว ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็โพสต์คำคมในสถานะโสด งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับเอ๋กันอย่างล้นหลาม ล่าสุดเอ๋ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองยืนโพสต์ท่าสวยๆพร้อมลงแคปชั่นว่า อยู่คนเดียวบางครั้งอาจจะเหงา ถ้างั้นมาอยู่กับเราเอาเปล่าล่ะ หลังจากที่เอ๋ออกมาโพสต์ภาพตัวเองก็ทำให้แฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กดแชร์ความสวยของเธอกันเพียบ และเพื่อนรักอย่างบุ๋มตรีรักได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เพื่อนฉันผอมสวย พยายามลองอยู่คนเดียวบ้างสิจ๊ะ แล้วจะมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ จะไม่เครียดมีความสุขสดใสเหมือนอย่างเรา